เลยครับ
ในเมื่อเสียงขนาดนี้นะ เมื่อกี้หลังเวทีเป้เขาบอกต้นว่าไงรู้ป่ะ รู้ป่ะครับ เพื่อนๆไม่รู้แน่เลย เขาก็เขาบอกต้นว่ามีอะไรเนี่ย อยากจะบอกเพื่อนๆความในใจเนี่ยเป้บอกไปเลยป่ะบอกไปเลย
ใช่แล้ว เป้มีอะไรบอกไปเลยเป้อย่าเก็บไว้คนเดียวไม่ดี
ก็เป้ดีใจมากเลยที่วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตที่ติดกับวัดพอดีเลยโอ้โหเป้เป็นคนชอบวัดด้วย
และที่สำคัญได้มาเจอเพื่อนๆชาวบ้านโป่งที่น่ารักกันทุกคนเลย
โอ้โห น่ารักจริงหรือเปล่าจ๊ะ จริงจริงจริงหรือไม่จริง อ๋อ
โอ้โหคน
หลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
คนน่ารักจริงมีเสียงแค่นี้หรือไง อ่า อย่างนี้สิเขาเรียกว่าน่ารักจริง แล้วใครเป็นห่วงพวกเราบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงพวกเรานะ
ต้นว่านะ เราสามคนเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งนี่มันจะลำบากหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลำบากหรอก
อ่ะงั้นให้เป้ห่วงก่อนเลย
แค่ต้องการได้รำลา ถึงกลับมาเพื่อพบเจอ อยากถามเรื่องราวของตัวเธอ แค่เพียงสิ่งเดียวที่ต้องการ
เขาคนนั้นยังคอยห่วงใยเธอหรือเปล่า หรือเขาคนนั้นไม่เคยดูแล
ห่วงและห่วงเธออยู่ ห่วงและห่วงเธอให้รู้เพราะใจยังแค่ รู้เพราะใจยังแค่ อยากจะรู้ให้แน่ อยากจะรู้ให้ว่าเธอมีคนที่ห่วงใย ก็จะไป
แค่ต้องการได้เห็นเธอ ได้เจอเจอคนแสั
คร บ
นดี ใครคิดว่าเธอไม่เคยมี กับคนที่เธอไม่ต้องการ
เขาคนนั้นยังคอยห่วงใยเธอหรือเปล่า หรือเขาคนนั้นไม่เคยดูแล
ห่วงเธออยู่ ห่วงและห่วงเธอให้รู้เพราะใจยังแค่ ใจยังแค่ อยากจะรู้ให้ แน่ ว่าเธอมีคนที่ห่วงใย เพราะบางอย่างที่ทำให้ใจคิดถึง เธออยู่ ให้รู้ว่าใจยังคอย แค่บางคราวเกิดอยากให้เธอคิดถึง ฉันหน่อย อย่าปล่อยให้คอยอย่างนี้เรื่อยไป
まだ君に見れないよ。君が僕の力だ。君が今くなるとビーチよ。君のことは忘れるよ。
เขาคนนั้นยังคอยห่วงใยเธอหรือเปล่า หรือเขาคนนั้นไม่เคยดูแล
ห่วงและห่วงเธออยู่ ห่วงและห่วงเธอให้รู้เพราะใจยังแค่รู้เพราะใจยังแค่ อยากจะรู้ให้แน่ อยากจะรู้ให้ว่าเธอมีคนที่ห่วงใย ห่วงและห่วงเธออยู่ ให้รู้เพราะใจยังแค่ อยากจะรู้ให้แน่ ว่าเธอมีคนที่ห่วงใย ว่าเธอมีคนให้เชื่อใจ ก็จะไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคร
ต้นักับเป้
บ ขอบคุณครับโอ้โหร้อนมากเลย
ต้นกับเป้ ต้นกับเป้ ต้นกับเป้
ขอบคุณมากเลยครับ
ต้นกับเป้ ตี้มีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรจะบอกกันจ้า
วันนี้ วันนี้ตี้รู้สึกว่า ตี้ไม่เสียใจเลยนะ ที่มาบ้านโป่ง มาเจอเพื่อนๆที่น่ารักแถมยังนิสัยยังน่ารักอีกด้วย
แต่ต้นยังงงๆอยู่เลยเนี่ย เอาตัวกันมาเนี่ยเอาใจมาเผื่อพวกเราบ้างหรือเปล่าเนี่ย เอามาหรือเปล่าเนี่ยมาเปล่า
โอ้โห
เอามาไหนไหนดูใจหน่อยสิ
โอ้โห
โอ้รู้สึกต้นจะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยพูดไม่ออกเลยครับเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า เราอยากจะบอกว่าเรารักรักทุกคนเลย
เหรอคะ